บอยอูไปแล้วมัน
บอก ยังมาม่า
คนหอมไข่เจียวปูอัด Very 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 good.
เขามีประกัน
หืม
เขาลงตุ่มนะ
ผักต้ม
เขาลงเหนือ
เอาผักลงให้ปูในแข็ง
หมูหยาง
มาพากันกินผัก
อืมมากินผักดิ
อ้าวที่หายกลายเป็นหมูต้มแล้ว
กินจะเนี่ยนะ
หมูสาม กรอบหมูสามกรอบ
ว่า ปลาเนี่ย นี่ดี
อันนี้ปะ กินไป ระวังมันหอม
นี่ยัง
เนสเล่
เต้าหู้ชี
แล้วพ่นอันนี้เขาจะว่าคันกินแบบลวกเซ็ตเอ้ยกินเอ้ยกินห่อนๆแล้วบอกว่าแซ่บ
ไหน
วงในบอกมา
มันลวกปลาจะไปหา
ว่าลวกปลาด้วย อ่าเจ็บ
หมอไม่ดับ
หืม
ใครปิดหมอ อ๋อนี่เปิดนะ
มารับบ่ลูก